อยู่บ้านนอกอยู่ในชนบทนี่ไป ในความรู้สึก มันก็คงจะมีแต่เฉพาะ ผู้ที่แสวงหาความ สงบ แสวงหาความพ้นทุกข์กันสิ ที่มีความพึงพอใจ เอาพูนพอใจอยู่แต่เพียงลำพัง ทั้งวันทั้งคืนไม่มีอะไรก็มีแต่กิจวัตร มีแต่กิจวัตรข้อวัตร ในการดูแลของตัวเองแค่นั้นเอง การปฏิบัติก็คือพยายามที่จะ หาสิ่งดีๆเข้าสู่ใจ ก็คือ มีอย่างเดียวก็คืออารมณ์เท่านั้นแหละ อารมณ์ อารมณ์ดีหรือว่าความดีจริงๆแล้วก็เอาสิ่งที่มันไม่ดีออกจากใจความรู้สึกที่มันไม่ดี มีเครื่อง ช่วยเหลือและเครื่องทดสอบอยู่ตลอดนะเรื่องจิตเรื่องใจเนี่ยนะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนอยู่ในบ้านในเมือง ถึงอยู่ในป่า มีเครื่องทดสอบอยู่ ตลอดแต่มนุษย์เราและคนเราเนี่ยจะรู้ตัวของตัวหรือไม่เท่านั้นแหละว่าตัวเองจะต้องประสบกับสิ่งที่มัน ทำให้เกิดความรู้สึกดีบ้าง ต้องประสบกับสิ่งที่ทำให้เกิดความรู้สึกที่มันไม่ดีบ้าง ว่าเราจะต้องประสบอยู่กับสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดเวลานั่นแหละ ก็คือมันได้ตามใจบ้างไม่ได้ตามใจบ้างอย่างนี้ คำสอนของพระพุทธเจ้า ในเบื้องต้นพื้นฐาน ให้เราพยายามละ สิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่มันเป็นบาป แต่คนเราจะรู้จักไหมว่ามันเป็นบาป ไม่ว่าจะเป็นความคิด ก็ดีการกระทำก็ดี มันเป็นบาป หรือมันจะทำเป็นเหตุ ให้เกิดทั้งความชั่วร้าย นั่นคือผลที่จะตามมา และท่านก็ให้แสวงหาสิ่งที่ดีๆที่เรียกว่ามันเป็นบุญนะนะ เข้าสู่ใจ ด้วยการพยายาม ฝึกหัดจิตใจของเราให้มันเป็นบุญ จิตใจที่มันจะเป็นบุญเป็นกุศลขึ้นมาได้ แล้วก็โดยการกระทำอีกแล้วเหมือนกันนั่นแหละ ท่านก็ชี้แนะเขาไว้ให้แล้ว คือการให้ให้ทานนั่นแหละทาน ทานก็คือการแบ่งปัน แบ่งปันด้วยความเมตตานะ เมตตาแปลว่าเผื่อแผ่นะ เผื่อแผ่ให้ หรือว่าอุทิศให้อะไรให้ อันนี้เป็นศัพท์เป็นภาษาที่มาก มาก ใช้คำพูดได้มากหลากหลาย ถ้าเราจะได้เห็นเห็นตามสื่อนะเออ เห็นตามสื่อ เห็นแล้วทำให้เกิดความรู้สึกดีๆต่อใจเรานะ นี่อย่างเช่นที่เขาแหลมจันทบุรี เขา เอาอาหาร ไปให้ช้างอะไรอย่างนี้ พากันหา หาอาหารไปทิ้ง ให้เอาป่าให้ช้าง ไปสร้างโป่งเทียมดินโป่งเทียมให้ช้าง ถ้าเราเห็นภาพลักษณะนี้ในความรู้สึกดีๆมันจะเข้าสู่จิตใจของเรา คือการแสวงหา ความดีของเรา แสวงหาความดีแสวงหาความรู้สึกดีๆนี่ ทำได้หลายช่องทาง อย่างตามสื่อนี่อยู่ในโทรศัพท์เราเนี่ยนะอันไหนที่มันไม่ดีเราก็เลื่อนผ่านไปซะ เราสักดูแป๊บเดียวเราก็รู้แล้วไอ้สิ่งนี้มันจะทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดี ความ ชั่วช้าลามกอะไรทำนองนี้ เราก็ ไม่ส่งเสริมมันโดยการเลื่อนผ่านไป เราก็หาได้ไอ้ มัน ทำให้จิตใจของเราดีสบายแล้วก็มีความสุขนี่ ถ้าเราจะแสวงหาความสุขนะเออเราก็ต้องเลือกสักหน่อย ข้อมูล อย่าเข้าไปช่วยเขาวิเคราะห์ เพราะว่าเขาหาแนวร่วมอยู่ตลอดนะ ไอ้ความชั่ว ความดีนี่นะแต่เราเนี่ยนะจะรู้จักไหมแค่นั้น มันก็รู้ยากอยู่สักหน่อยนะ รู้ยากอยู่สักหน่อย ถ้าจิตใจของเรามันไม่มีอิสระเลยมันไม่เป็นตัวของตัวกันไหม ที่มันไม่อยู่กลางๆไม่อยู่กลางๆถ้ามันยังอยู่ในสภาพของเอเอียงเอ็นเอียงมีอคติอยู่นี่ มีอคติอยู่ ถ้าที่ไม่รู้จักถูกรู้จักผิดรู้จักดีรู้จักชั่วนะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงจึงบอกให้ฝึกจิตฝึกใจของเราให้มีสมาธินะ มีมีสมาธิคือความตั้งใจมั่นเราก็จะรู้ความเป็นจริงได้รู้ความจริงได้ สมาธิความตั้งใจมั่นเนี่ยนะ ใช่ ในการที่เรารู้ว่าจิตเรามีเป็นสมาธิหรือไม่ วิธีสังเกตก็คือเรื่อง สตินี่แหละ สติคือความระลึกได้ สัมปชัญญะคือความรู้ตัว ทั้งสองอาการเนี่ยถ้ามันบวกกันนะนะบวกกันแล้วรวมกันเมื่อไหร่นะเมื่อนั้นนั่นแหละเรียกว่าสมาธิ ถ้าใจเรามีสมาธิอยู่จะรับรู้ รู้ความจริงตามความเป็นจริงได้ คือมันเป็นเป็นยังไงก็รู้ว่าเป็นอย่างนั้นนะนะ ไม่ดีใจไม่เสียใจไม่ยินดีไม่ยินร้าย ถ้ามันยังยินดียินร้ายอยู่คือมันยังมีความลำเอียงอยู่ มันเลือกข้าง มันเอาแต่ใจชอบเอาแต่สิ่งที่ชอบใจ เมื่อมันไม่ได้ตามปรารถนา มันก็จะเกิด ในความรู้สึก ไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ สับสนนั่นแหละสับสน ตัดสินใจอะไรไม่ได้ ฉะนั้นจึงสำคัญมากต้องฝึกสติติดต่อต่อเนื่องอยู่ ตลอดเวลา ตลอดเวลา ถ้าฆราวาสญาติโยมอยู่ในบ้านนั่นก็เออ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ละ อยู่ไปตามสภาพเหตุการณ์แล้วก็สถานการณ์เฉพาะหน้า แต่สำหรับผู้ปฏิบัติแล้วก็เออมีสำนัก หรือว่าสมัครใจ สมัครใจที่จะดำเนินชีวิต ไปในลักษณะผู้หันหลัง จะหันหลังให้กับโลกหันหลังให้กับอารมณ์ อันนี้เขาทำได้ต่อเนื่อง ทำได้กอดกันต่อเนื่อง ตั้งแต่ตื่นมานั่นแหละก็จนถึงเวลาหลับไป ก็จะมีโอกาสที่รู้ตัวของตัวอยู่อยู่เรื่อยๆที่ มีทั้งสติมีทั้งสัมปชัญญะ รู้ว่ากำลังคิดอะไรรู้ว่ากำลังทำอะไร รู้ว่าก็จะไปไหนรู้ว่าจะมาไหน มันจะกำหนดเอง จะกำหนด คอยกำหนดรู้ตัวของตัวด้วยตัวเอง คือ สรุปคือมันจะดูแลตัวเองได้รักษาตัวเองได้ ถ้าเราไม่มีสติ ก็ต้องปล่อยใจให้ไป ตามอารมณ์เนี่ย อยู่กับอยู่กับอารมณ์อยู่กับกระแส ภายนอกทั้งหมดเลย ทั้งหมดอยู่ไง จิตใจมันจึงมีความขุ่นมัวแปรปรวนอยู่ตลอดเนี่ยมั่นคง มั่นคง อย่างนี้ มันสับสน คล้ายๆใจมันหาที่พึ่งพิงหาที่อาศัย คือหาสิ่งที่ดีๆมันเข้าสู่ใจไม่ได้แล้วก็หันมาอยู่กับพวกสัตว์หมาแมว อยู่กับนกอยู่กับ อะไรไปอย่างนั้นที่ หาพึ่ง หาเพื่อนเนี่ย ใจนะหาพึ่งแล้ว หาเพื่อน มันก็ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน ยังถือว่าเป็นเรื่องของของ ของเหตุการณ์เฉพาะหน้าอยู่นะ ไม่ถาวรและมั่นคงหรอก ไม่เหมือน ต่างกันกับจิตใจที่ฝึกหัดมาจนเกิดการปลดปล่อย ปลดปล่อยอารมณ์ ปลดปล่อยทิฏฐิปลดปล่อยมานะ อย่างนั้น ให้เราพยายามตั้งใจ เพราะพระพุทธเจ้าของเราท่าน ได้พูดเขาไว้มานานมาแล้วว่าสถานการณ์ ภายนอกคือโลกหรือว่าสังขารโลกเนี่ยมันมีการแปรปรวนอยู่ แปรปรวนภาษาโลกเขาเรียกว่าภัยพิบัตินะ มันจะเกิดขึ้นได้ จากความไม่สมดุลของสภาวะธาตุนี่แหละนะธาตุ สังขารโลกนั่นก็คือธาตุทั้งสี่นี่นะนี่ มันมีการแปรปรวนเข้ามาได้มันไม่สมดุล ไม่สมดุลมันจะเกิดมาอยู่อย่างนั้น ถ้าไม่ได้ บอกให้เราเข้าไปแก้ไขนะ ท่านเตือนสติให้ของเราให้รีบสร้างคุณงามความดีซะสร้างบุญสร้างกุศลเข้าสู่ใจของเราซะ เมื่อภัยอันนั้นเกิดมาแล้วเราก็ไม่มีใครรับรองได้ว่า ชีวิตของเรามันจะอยู่ได้ไหม อะไรไหมอย่างนี้เออเออใช่ มันไม่ใช่มันเกี่ยวกับเรื่อง คนมีบุญคนมีบาปคนอะไรอย่างนั้นเราอย่าไป ยืดเยื้อ สร้างเหตุ ออกมาพูดออกมาวิจารณ์อะไรกันให้มันมากเป็นเรื่องธรรมดาของสังขาร สังขารทั้งโลกภายนอก มันก็ประกอบด้วยธาตุอีกเหมือนกันดินน้ำลมไฟ ไอ้สังขาร ภายในไอ้สังภายในนี่หมายความว่าตัวของเราเนี่ย มันก็ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่อีกเหมือนกันมันแปรปรวนได้ เพราะมันมีให้เราเห็นอยู่ตลอดนะว่าว่าเราเนี่ย จะดูไหม จะดูมันไหมเท่านั้นเองมีการแปรปรวนอยู่ตลอด มันก็คล้ายๆกันมันไม่ต่างกันนะนะ มันไม่มีอะไรที่จะต่างกันให้มันมาก นะ ที่เราดำเนินชีวิตของเราไปนะมันมีโอกาสอยู่เยอะแยะเลยไอ้เรื่องของความดีเรื่องของบุญเรื่องของกุศล นะ ให้ความดีไม่ใช่หมายความว่าเราจะต้องคิดแต่เรื่องดีๆไม่ใช่อย่างนั้น บางทีมันก็คิดไม่ได้หรอก บางทีมันก็คิดแต่เรื่องดีๆมันคิดไม่ได้นะเพราะบางทีก็ไม่รู้ว่าอะไรมันดีเหมือนกันนะ เป็นเป็นยังไง มันเป็นยังไง เพราะมันอยู่กับว่าเขาว่าตลอดนี่ ผู้อื่นเขาว่า เขาว่า เช่นนั้นหาวิธี หาวิธีให้มันรู้ตัวของตัว เป็นตัวของตัวเอง รู้แบบอิสระ รู้อิสระก็คือให้มันรู้เองเห็นเองให้ได้ฝึกหัด ฝึกหัดจิต จิตใจเนี่ยนะให้มันตั้งมั่นมีสมาธิ นะ ตั้งมั่นมีสมาธิ มันจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ถ้ารู้ความจริงตามความเป็นจริงเลยจิตใจมันจะไม่หวั่นไหวไปตามกิริยาและอาการหรอก มีอะไรเกิดขึ้นก็รู้ว่ามันเกิดขึ้นเท่านั้นแหละ มีอะไรมาก็รู้ว่าเป็นอันนั้นเออมันมีอันนั้นก็รู้ว่าเป็นอันนั้นอยู่กันที่ ใช่ไหม มันจะมีเหตุการณ์และสถานการณ์อะไรที่มันแปลกๆอยู่ตลอด ตลอดให้เราเห็นอยู่ตลอดนั่นแหละในชีวิตของเรานะ เราว่า ประสบแต่สิ่งที่ดีๆก็ไม่ใช่สิ่งมันมันมันไม่ดีก็ไม่ใช่มันไม่แปลก มันก็อยู่ในในสวนของหลวงตาเนี่ยแหละอยู่ที่ศาลาเนี่ย เวลานี้หมานะนะเออสามแม่ลูกพาลูกน้อยๆสองตัวมาด้วยมา มาถึงยึดพื้นที่เลยนะ เออไม่ไปไหนเลย มาถึงพาพากันจองอยู่กันเลยมาเลย จองมันอยู่ ก็ไม่ค่อยเห็นอ่ะ หมาจรมันก็ผ่านไปแล้วก็ผ่านมาผ่านไปแล้วก็ผ่านมาแต่นั้นนะ มันก็ไม่มีอะไร อันนี้มาแปลกๆมามาอยู่มายึดเลย มาสร้างสัมพันธไมตรี มาผูกมิตร กับเรา ลักษณะนั้นจะขออยู่ด้วยขออยู่บ้างขออยู่หน่อย อะไรอย่างเงี้ย ขอกินขออยู่อยู่งั้นนี่ ไอ้ที่พูดให้ฟังนี่แสดงให้เห็นถึงเรื่องของความทุกข์เนี่ยทุกข์ จิตใจที่ถูกความรู้สึกบีบคั้นจนเกิดความรู้สึกเป็นทุกข์ ไม่ปลอดภัย แสวงหาความปลอดภัย ทั้งที่อยู่ทั้งอาหารทั้งปัจจัยสี่นั่นแหละ ไม่ใช่มันเป็นเฉพาะแต่มนุษย์ของเรานะสัตว์ ทุกประเภทนั่นแหละมันก็เป็นมันคล้ายๆกับเรานะก็แสวงหาความสะดวกความสบาย อย่างนี้ที เราจะ ตั้งอยู่ในหมวดของความ มีใจที่จะสงเคราะห์อนุเคราะห์ไปเสียทั้งหมดก็ไม่ได้ เพราะชีวิตเนี่ยแม้แต่ตัวเราเองเนี่ย ก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่าเนี่ย เดือนทั้งเดือนเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้กินทุกวันไหม มันมีกินทุกวันไหม ยิ่งแล้วเป็นมนุษย์เงินเดือนนะนะ มนุษย์เงินเดือนก็อยู่กับสภาพอย่างนั้นแหละ แล้วเป็นมนุษย์ที่มันไม่มีเงินเดือนตามอย่างตามชนบทเนี่ยนะ ชนบท มันต้องอาศัยธรรมชาติรอธรรมชาติ ที่มันเกิดขึ้นเองมีเอง ตามป่าอย่างเงี้ยนะเออ ก็อยู่ไปตามฤดูกาลเท่านั้นที่ว่ามันจะมีอะไรมา มีอะไรมา ขึ้นชื่อว่าสังขารเนี่ยนะไม่ว่ามันจะเปิดเป็นเองขึ้นมีมีเองเป็นเองตามธรรมชาติ หรือว่าเกิดขึ้นมาด้วยฝีมือของมนุษย์มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นนะ ล้วนแล้วดำรงอยู่ในความไม่แน่นอนทั้งนั้นนะ คาดหวังอะไรก็ไม่ได้ละ ไม่ได้ แต่ถ้าไม่คาดหวังก็ไม่ได้อีกแล้ว เมื่อมีการกระทำลงไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการคาดมีการหวัง ก็หวังไปในทางที่ดีนะหวังไปในทางที่ดี อยู่นี้ มันก็ทำอยู่อย่างนี้ มาอย่างนี้ และทั้งโลกและทั้งโลกหรือว่าประชาชนทั่วไปทั้งหลายนั่นนะมันก็จะต้องมี แบ่งแหละแบ่งเขาแบ่งเรา ต้องใช้ศัพท์ไอ้คำว่าแบ่งเขาแบ่งเรามีเขามีเรา มีตัวมีตนอะไรอย่างนี้อืมใช่ครับ อยู่ข้องกันอยู่อย่างนั้น แต่ทางปรมัตถธรรมมันไม่มีอะไรมันไม่มี ไม่มีเขาไม่มีเราไม่ได้แบ่งฝ่าย ไม่ได้แบ่งสาย ไม่มีไม่มีแบ่ง คือมันจะเป็นอันเดียวกัน มันจะเป็นอันเดียวกัน รวมๆกันแล้วแล้วแล้ว <coughs> ทุกทุกอย่างนะไม่ว่าคน ตกอยู่ในสภาพของทุกข์ทั้งนั้นเลยไม่มี ในสภาพของทุกข์ มีแต่ทุกข์เท่านั้นแหละที่เกิดขึ้นมีแต่ทุกข์เท่านั้นแหละที่ตั้งอยู่นี่ ลงอยู่มีแต่ทุกข์ระดับ เราจะเห็นมันมีแต่เรื่องเกิดแล้วก็ดับเนี่ย สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นต้องดับ ถ้าเราไม่อยากอยู่ในสภาพอันนี้พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่ายุติการเกิดนะ เออยุติการเกิดเมื่อหยุดไม่ได้ก็ทำให้มันเกิดน้อยลงให้ภพชาติมันสั้นเข้ามาเรื่อยเข้ามาเรื่อย ถ้ามันยังมีการเกิดมันก็ต้องประสบกับสิ่งเหล่านี้แหละนะนะ เออเออ ฉะนั้น เราภาวนาเนี่ย ภาวนา ระวังเรื่องของความเสียดายอย่างเดียวละกำความเสียดายใช่ ถ้าเราคนแม่ เราก็เห็นโทษของพวกคนร่ำคนรวยก็เห็นเขามีความสุขเลย แต่มันก็อยากเสียดายเนี่ยนะชาติหนึ่งเกิดมาชาติหนึ่งอยากจะลองรวยดูสักครั้งเว้ยมันจะเป็นยังไง ไอ้สภาพของคนรวยเนี่ยนี่มันก็เป็นอย่างนี้ มันเสียดายนั่นแหละ อย่างนั้นเนี่ยภาวนาเนี่ยแหละมันจะตัดความเสียดายได้ มันจะตัดความเสียดายได้อะไรได้นี่ก็พยายามที่จะให้กำลังใจช่วยเหลืออะไรกันอยู่มัน มันจะให้กันได้หรือเปล่าไม่รู้เว้ยเพียงคำพูดคำเดียวเท่านั้น ขอให้เราอดทนเอาสู้เอาอะไรเอาเขาจะทนได้ไหม ทนได้ไหม เจ็บไข้ได้ก็ต้องวิ่งหาหมอแล้วเว้ย จะเสียสละอยู่ไม่ไปหามาแล้วหมอไม่รักษามาแล้วปฏิเสธการรักษานี่มันก็ไม่ได้นะ ไม่ได้หรอก ทนไม่ได้ แต่ถ้านักภาวนาแม้แต่นักภาวนาเนี่ยพระเราบวชพระกรรมฐานอยู่เนี่ย เวียนว่ายตายเกิดอยู่กับโรงพยาบาลเลย มีท่านอาจารย์องค์หนึ่งส่งข่าวมาเรื่อย ไม่รู้ท่านป่วยเป็นโรคอะไรมากมายนักหนา รักษามาตั้งนานแล้วเห็นท่ามันไม่หายเลิกรักษาไปไง ใช่ ปฏิเสธการรักษาไปเลย ปฏิเสธการรักษามันก็อยู่ได้อยู่ได้ ยิ่งอย่างเอานะเออถ้ายายอ่อนเขาผ่านไปผ่านมาเขาแวะเวียนมาเขามารับก็ไป ไปที่ละ แต่คิดว่าเอาไป ไปแล้วมันจะ ทำให้ตัวเองมีกำลังจิตกำลังใจกันขึ้นเออ อยากให้หมู่ ได้พบเห็นพระเจ้าพระสงฆ์บ้างอะไรบ้างเออ ในลักษณะนั้นก็ดี ถ้ามีข้อสงสัยได้พูดจาถามไถ่สนทนากัน มัน ทำให้เกิดสติเกิดปัญญาเกิดความรู้ความเข้าใจได้นะเกี่ยวกับเรื่องของชีวิต เพราะชีวิตนี่เป็นสิ่งที่เข้าใจมากเลยนะเข้าใจยากมากเลยนะ ถ้ามันเข้าใจง่ายๆแล้วก็ดูแลตัวเองได้เนี่ย ดูเองดูแลตัวเองได้เท่าที่ชีวิตนี้จำเป็นเนี่ยชีวิตนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกนะ ที่มันยากอยู่คือมันไม่เข้าใจของชีวิต มันที่ต้องการอะไรมากมายหลายอย่าง ไอ้กามเรื่องของกามกินเกียรติเนี่ยนะมันทำให้ชีวิตจะต้อง ดำเนินไปสู่ความ สับสน สับสน ไม่ลงตัว ไม่ลงตัวง่ายๆไม่ลงตัวง่ายๆ กิเลสตัณหาเนี่ยไม่พาให้ผู้หนึ่งผู้ใดประสบความสำเร็จ บุคคลจะไม่สำเร็จเพราะเพราะความอยากนะความอยาก เพราะมันพากระเตงกระเตงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นอกจาก หาทางหยุดเท่านั้นแหละหาทางหยุดหา จุดยืนให้ได้ จุดยืนให้ได้ แล้วก็พัฒนา ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ถึงว่าตามสื่อก็มีให้เราดูมากมายหลายสิ่งหลายอย่าง คนทุกข์คนยากที่เขาสู้ชีวิต ที่เขาสู้ชีวิตเขาก็สู้อยู่ได้ บางทีพ่อแม่ก็ไม่มี มีพี่น้อง สองสามคนเขาอยู่ด้วยกันยังไง เขาอยู่ได้เขาอยู่กันได้คนสู้ชีวิตคนมีปัญญา ถ้าพูดตามภาษาของศาสนาพุทธเราก็คือคนเขามีบุญเกิดมามีบุญ เขาจึงมีความอดความทนมีสติปัญญาได้อะไรได้อยู่นี้ ความอดทนและปัญญาเนี่ยมันไม่มีขายเนี่ยในท้องตลาดไม่มี ให้ความอดทนลองไปที่ไปตลาด ไม่หาซื้อความอดทนเนี่ยตลาดมีขายไม่มี ถ้าอยากได้ ถ้าจะให้มันมีเกิดขึ้นในตัวของเราได้เราต้องสร้างเอาความอดความทน นี่ต้องสร้างเอา ต้องสร้างเอาให้ได้เลย ทุกอย่างต้องสร้างเอา ศีลก็เหมือนกันทานศีลภาวนาเนี่ย มันต้องสร้างเอาเอาเพราะว่าการให้ การให้เนี่ยเราคิดว่ามันจะมีผลยังไง เราได้ยังไงได้อะไร ได้จากการให้นี่ เอเราได้แน่นอนเลยเดี๋ยวน้อยก็ได้ความสุขใจ ได้ความสบายใจได้ความอิ่มเอิบใจละ นะ เห็นเห็นเลยนี่นี่มันก็เราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนั่นแหละ เราให้อาหารเขากินให้อาหารเขาแล้ว ดูแล้วดูแลเขาให้อย่างดีแล้วอะไรแล้วเราเกิดความรู้สึกยังไง เกิดความพึงพอใจเหมือนกันนะเป็นสุขใจเหมือนกันนะแต่มันไม่สุขตลอดนะ ไม่ตลอดหรอกอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีความรู้สึกไม่สบายใจมีความรู้สึกทุกข์เป็นทุกข์ขึ้นมาแล้ว เป็นทุกข์กับสิ่งที่เรามีนะ ถ้ามีสิ่งไหนเนี่ยสิ่งนั้นแหละจะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เกิดทุกข์ แต่เราสำคัญว่ามันเป็นสุขเพราะว่าอยากได้มาได้มาแล้วก็ทำให้เกิดความสุขใจอยู่หน่อยหนึ่ง ลองอยู่กันไปนานๆเถอะ อยู่ด้วยกันไปนานๆเข้านานๆ มันจะมีความรู้สึกทุกข์ใจขึ้นมา บนอยู่นี้ ถ้าเรื่องของโลกเนี่ยมันจะมีคู่อยู่ตลอดนะจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนทำให้เกิดความรู้สึกทุกข์ใจแล้วก็สุขใจ สบายใจแล้วก็ไม่สบายใจอย่างนี้ไอ้เรื่องของทางโลกเป็นอย่างนั้น ถ้าเราเกี่ยวข้องกับสิ่งไหนเกี่ยวข้องโดยความรู้ตัวนะ รู้ตัวเนี่ยมีสติมีสติมีสมาธิอยู่ มีสติ และสัมปชัญญะ คือรู้ตัวของตัวอยู่เวลานี้เรากำลังเกี่ยวข้องกับสิ่งไหนเกี่ยวข้องกับอะไร เกี่ยวข้องกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะเกิดความรู้สึกนะ เกิดความรู้สึกที่ใจเราใจเรามีความรู้สึกยังไงก็รู้ว่าเป็นอย่างนั้นแต่นั้นเอง อย่าบ่ายเบี่ยงเบี่ยงเบนปรากฏการณ์ รู้ให้มันมากรู้ให้มากๆเพราะธรรมชาติของจิตจิตใจเนี่ย ถ้าเราอบรมตามหลักคำสอนของพุทธศาสนาเนี่ย ทานศีลภาวนาเนี่ย จะรู้ตัวของตัวเอง จะรู้ตัวของตัวเอง รู้จักแยกแยะ รู้จักแยกแยะ รู้จักรักษาแล้วก็รู้จักส่งเสริม รู้จักรักษารู้จักส่งเสริม จะรู้จักด้วยตัวของตัวเองนี่แหละ ขอให้ทำไปเถอะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆตามแบบของเราเราอยู่บ้านนี่แหละ ดีที่สุดเลยละอยู่บ้านก็ทำได้ ไม่ใช่ว่าเรา จะต้องไปนั่นไปนี่นี่ไปนั่นไปนี่แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ละไอ้เรื่องการไป มันก็มีความจำเป็นเพราะมนุษย์มันเป็นสัตว์สังคมเนาะ เป็นสัตว์สังคม ฉะนั้น เข้าฤดูร้อนนี่แหละก็ดูแลตัวเองเท่านั้นแหละฤดูร้อนมันมักจะมีพายุ มีพายุปนมาบ้างอะไรบ้าง แต่มันมาเข้ามาในยุคนี้ เข้ามาในยุคนี้แล้วมันแปรปรวนไปหมดแล้วละ ดินฟ้าอากาศนะนะ กรมอุตุอะไรพวกนี้ทำนายทายทักอะไรได้ไม่แม่นยำ เท่าไหร่แล้วละ ทำลายไม่แม่นยำคืออย่าไปเชื่อมากนักไอ้พวกนักทำนายนะทำนายทายทักนะ ถึงจะพูด ได้แม่นถูกต้องแม่นยำขนาดไหนก็ตามเลย แล้วไปทำอะไรได้ล่ะ จะไปแก้ไขอะไรได้ช่วยเหลืออะไรได้เลย มีแต่นั่งพูดพูดทำนายทายทักอยู่อย่างนั้นนะ ไอ้ทางที่ดีกระโดดลงมาช่วยกันดีกว่า โดดจะมาหาทางช่วยกัน ช่วยกันปัญหามันมีอยู่แล้วในสังคม สังคม มันมีความเหลื่อมล้ำอยู่ เหตุที่ทำให้เหลื่อมล้ำก็เรื่องของกุศลเนี่ยนี่ คนสร้างบุญมาสร้างเหตุมาต่างกันนี่ ความเหลื่อมล้ำมันก็ต้องเกิดขึ้น ไม่มีมนุษย์คนไหนที่ทำให้ กำจัดความเหลื่อมล้ำได้ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเสมอภาพกันได้ มันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้แม้แต่ในทะเลมหาสมุทรมันก็ยังมีคลื่นอยู่นะคลื่นเล็กคลื่นใหญ่ มีอยู่นะ เพราะธรรมชาติอันนี้มันเป็นอยู่อย่างนี้เป็นอย่างนี้ ดังนั้นเราก็ชาวพุทธนะทำได้อย่างเดียวก็คือสร้างบุญสร้างกุศลนั่นเอง สร้างบุญสร้างกุศล พยายามทางจิตใจของเราทางใช้คำว่าทางมันกว้างออก กว้างออกไป ทางให้มันกว้างออก ขับไล่โดยการขับไล่สิ่งที่มัน ทำให้จิตใจคับแคบเนี่ยออกไปออกไป คือความตระหนี่ถี่เหนียวเนี่ยแหละ นี่มันทำให้จิตใจของเราคับแคบ หรือความเสียดายกำจัดความเสียดายซะ ใจของเรามันก็จะกว้างขึ้นกว้างขึ้น เมื่อจิตใจเรากว้างขึ้นสิ่งดีๆมันก็จะเข้าไปสู่จิตใจของเรา สิ่งดีๆก็คือปัญญานั่นแหละนะ